สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ ตะลุยแหลกแดกไปเรื่อยนะครับ กับผมคนมีปีกนะ วันนี้เราตะลุยกันมาที่แถว วัดเกาะนะครับนะ ซอยธราทิพย์ ซอยพหลโยธิน 54/1 นะครับ มีร้านก๋วยจั๊บร้านลับๆอยู่ร้านหนึ่งนะ ราคาย่อมเยานะครับก๋วยจั๊บ 20 บาท แต่ปริมาณชามขนาดนี้นะครับนะ เนี่ย เต็มๆไข่ครึ่งลูก อันนี้ คือใครมากินก็ได้เท่านี้นะครับเขาจะมีเนี่ยธรรมดานะครับ 20และพิเศษก็เป็น 30นะ เครื่องครบมีตับ มีไข่มีเต้าหู้ นะเส้นก็เยอะเนี่ยประมาณขนาดนี้นะ มีหนังหมู เนี่ยผมเป็นคนได้ดู
มันไม่ใช่ก๋วยจั๊บลง
เราไปชิมน้ำกัน น้ำก็เข้มข้นนะแต่ถ้าเราชอบเปรี้ยวเผ็ดหวานก็เติมเอา นะครับหากินไม่ได้แล้วนะในราคานี้ ก๋วยจั๊บ 20 บาท เดี๋ยวผมจะปักหมุด วันนี้มันมีอยู่2ร้านที่ติดกันนะครับในซอยนี้นะแต่ ผมมาไม่ทันร้านข้าวต้มโบราณนะครับร้านข้าวต้มโบราณแม่เตือนใจนะมาไม่ทัน แต่ยังดียังมาทานร้านนี้นะครับ จริงคลิปเนี้ยคือจะถ่ายทั้ง2ร้านนั่นแหละนะ เนี่ยเราชอบเผ็ดชอบเปรี้ยว ชอบหวานแต่ถ้าคนแบบ ไม่ต้องปรุงผมว่าก็โอเคอยู่แล้วนะเขามีรสชาติ ของ เครื่องก๋วยจั๊บเขาอะ เหมือนเครื่องพะโล้กลิ่นหอมพะโล้อะไรประมาณนั้นนะครับ
พี่ต่อนะ
เนี่ยราคาของก็แพงนะ แต่ก็ดูดิเขายังกล้าให้ขนาดนี้นะครับในราคานี้ แล้วก็ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะร้านนี้แต่ตอนนั้น มีคนแนะนำมาผมมากินกับคนแนะนำเนี่ยแหละ นะ ก็ปริมาณเท่านี้นะครับนะ
ถ้าไม่มีเอาป่านะ
ดีดีครับ แนะนำเลย
ทำไมมันเมื่อยเหรอ
เป็นร้านเล็กๆนะครับนะส่วนมากก็ ซื้อกลับบ้าน เพราะที่นี่จะมีโต๊ะนั่งแค่2โต๊ะนะครับ นะ เครื่องในก็ดีครับไม่มีกลิ่น ใครจะไปรู้ว่าจะมีร้านแบบนี้ซ่อนอยู่นะครับในตอนนี้ ถ้าคนกินไม่เยอะนะ ชามเดียวอยู่ หนังหมูเปื่อยๆเลย นะ เข้ามาครับมีร้านเดียว นะเป็นป้ายเหลืองๆติดว่าก๋วยจั๊บ20 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านไหนต่อ ติดตามกันมานะครับ